สวัสดีครับ วันนี้ต้นสายนักสู้นะครับ มาเยี่ยมฟาร์มวัวชนที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ ก็เป็นฟาร์มของลุงแดงครับ ลุงแดงแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่า ลุงแดงชื่อนายนิยมยุติมิตร
ครับ
หมู่ห้านาศักดิ์สวีชุมพร ฟาร์มงัวเล็กๆแต่ว่าเลี้ยงวัวชน
ครับ แล้วพ่อพันธุ์ที่นำมาใช้ตัวนี้นี่คือตัวไหนครับ
นี่นี่อายีน่าเอามาจากสุราษฎร์
ชนทั้งหมด
สิบหกหัว
สิบหกหัวแพ้สามหัวนะครับ
แพ้แพ้สาม
ก็แพ้หัวแรกแล้วก็หัวที่สองนี่แพ้โหนดดอกไม้เงินที่ เอ่อทุ่งโพ
ใช่
แล้วก็หัวสุดท้ายนี่แพ้ที่นานาเดิมนะครับ
งานเดิม
แล้วก็ปัจจุบันนี้มาอยู่กับลุงแดงได้กี่ปีแล้วครับ
สามสามปีสี่ปีแล้ว
สามปีสี่ปีแล้วได้ได้ลูกกี่ชุดแล้วครับ
สองชุด
ได้ลูกสองชุด ชุดแรกนี่ตอนนี้ประมาณกี่ปีได้ครับ
ประมาณ ประมาณสองปี
สองปีก็แยกไปไว้อีกที่หนึ่งแล้ว
ใช่ ฝากเขาไว้
อืม ฝากเขาไว้
ไม่ขายว่าชนที่
อืมชุดแรกเอาไว้ชนก่อนใช่ไหมครับดูเช็คลูกก่อน
ใช่ ใช่
ได้ได้ตัวผู้กี่ตัวได้ครับ ชุดแรก
ตัวชุดแรก ผู้ สองตัว
ตัวผู้สองตัว
ชุดหลังนี่ประมาณเจ็ดตัว
อืมชุดหลังเจ็ดตัวแต่ว่ายังอยู่ในฝูงอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่ในฝูง
เดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าเพราะว่าออกไปเที่ยวเล่นอยู่
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับแล้วลุงแดงใช้เนื้อที่เลี้ยงนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณสามสิบไร่
สามสิบไร่ สามสิบไร่นี่พอพออยู่ไหมครับ
พอ
อืม ตัวนี้นี่ลุงพอรู้พ่อแม่ไหมครับ
รู้
พ่อมันตัวไหนครับ
ไอ้นี่ โหนด ไอ้ชุมพรรังนก ลูกโหนดชุมพรรังนก
อ๋อ ลูกโหนดชุมพรลังนกนะครับ
อ่า
สายแม่ครับ
สายแม่
อยู่ในฝูง
เนี่ยในฝูง
อืมนี่ก็ชนชนะมาหัวหนึ่งละ
ฝูงแล้ว
อันนี้ก็ลุงแดงเก็บไว้
เก็บไว้เนี่ยจะ รอฟานเขามาเลี้ยงต่อ
อืม
ฟานเขาไปตัดทุเรียน
อืมควานไปตัดทุเรียนอยู่ช่วงนี้หน้าทุเรียนออกนะก็น่าจะไปจันทร์ไปอะไรฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
<laughs> จันทบุรี
อืม นี่ได้อายุอายุสักกี่ปีได้แล้วครับ
ห้าปีหกปีแล้วแหละ
ห้าปีหกปีได้แล้วชนะมาไฟต์หนึ่งนะครับที่เขากระร้องนะครับ
ใช่ใช่
ร่างกายอยู่ดีใช่
ชนะบ่อนชุมพรของการร้อง
อืมสนามเขาการ้องชุมพรนะครับ แล้วถ้าถ้ามีคนสนใจนี่ลุงแดงเปิดแบ่งไหมครับนี่
ตอนนี้ยังก่อน
ตอนนี้ยังก่อนขอขอดูอีกหัวหนึ่งก่อน
ใช่ใช่
อ่า นู่นก็เป็นคอกที่ลุงแดงสร้างไว้ใหม่
อ่าใช่
เอาไว้พ่อวัวกับไอตัวนี้แหละ
ใช่
อืม งบ สร้างไปประมาณเท่าไหร่ได้ครับงบ
หลาย เป็นหมื่นแล้วแหละ
อืม ก็เป็นโดมกั้นและกั้นรั้วกั้นอะไรไหมครับหรือว่าเป็นเป็นเป็นโล่ง
ไม่ โล่ง
อืมแค่แค่ผูกผูกคนละฝั่ง
ไว้พักไว้พักงัว
อืม เอาไว้คนละฝั่งนะครับ อืมปึ๊บ อ่ะแล้วนี่ก็คือชุดฝูงใน ในสวน
ใช่
ชุดนี้นี่ประมาณกี่แม่ได้ครับกี่แม่กี่ลูกได้ครับประมาณ
ที่อยู่ในทุ่งนาที่ว่าล่ามอยู่แปดเก้าเก้าตัว
เก้าแม่นะครับนี่เต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ชุดลูก
อืม
ก็จะมีชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวลุงแดงพาดูนะครับ ชุดนี้นี่เป็นลูกชุดไหนเอ้ลูกตัวไหนครับ
ลูกอายีน่านั่นแหละ
อ๋อนี่ลูกไฮยีน่านะครับแต่เป็นตัวเมียใช่ไหมครับชุดนี้
ตัวเมีย
อืม นี่นะครับ ตัวเมียก็จะเหลืออยู่สี่ตัวแต่ตัวผู้เล็กๆก็น่าจะไปเที่ยวเล่นอยู่
เที่ยวหมดแล้วแปดตัว
อืม <laughs> เที่ยวหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวลุงแดงพาไปดูแม่เด่นๆสักแม่สองแม่หนะครับ ที่ว่าให้ลูกชนแล้วครับ
ที่ให้ลูกชนชนะใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วพวกต้นสายอย่างนี้ลุงแดงเอามาจากไหนครับ
ทางใต้ทั้งนั้นแหละ
อ๋อทางใต้เอามาจากหลายๆที่รวมกันใช่ไหมครับ
ใช่นครมั่งสุราษฎร์มั่ง
อืม
พัทลุงมั่ง
ขอนมั่งสุราษฎร์มั่งพัทลุงมั่งก็คือจะรวมสายเลย
ใช่ ซื้อมาแพงๆสุราษฎร์ซื้อลูกงัวมาสองตัวสามหมื่น
อืม อืม
ตัวเมียนะ
ครับซื้อก็ต้องซื้อมาแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ก็ต้องมาลุ้นอีกหลายปีอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ส่วนตัวนั้นตัวนั้นก็ให้ลูกชนะ
อืม
ตัวที่อยู่บ้านๆนะนั่นลูกตัวแรกมาเลยเนี่ย
อ๋อ
อันนี้แม่ของไอ้หล่อที่อยู่ที่บ้านเบิร์ดนะ
อืมอันนี้แม่ของไอ้หล่อนะครับที่อยู่บ้านของพี่เบิร์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ ตัวนี้ดีกว่าเพื่อน
อืม
ให้ลูกดีชนะทุกตัวแหละ
ให้ลูกประมาณกี่ตัวได้แล้วครับแม่นี้
เจ็ดแปดตัวแล้ว
อืม นี่ พอจำสายมันได้ไหมครับ
พ่อมันเนี่ยไข่เลี่ยมอะ
ไอ้ไข่เลี่ยม
ไข่เลี่ยม
คุ้นอยู่นะเหมือนวัวชุมพรใช่ไหม
งัวของเท้าเท้าแก่ปั๊มมา แต่ซื้อมาจากพัทลุงไข่เลี่ยม
อ๋อ อืมไข่เลี่ยม
เนี่ยลูกไข่เลี่ยม
อืม ลูกสักเจ็ดแปดตัวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ท้องแบบ
ทองอยู่กับยีน่า
ไฮยีน่านี่นะครับ ลูกตัวแรกก็ เสมอหนึ่งชนะสาม
น่า
เขามันอยู่ดีอยู่นะครับ ท้องได้กี่เดือนได้แล้วครับ
ใกล้จะคลอดแล้วแหละ
ใกล้เลยใช่ไหมครับท้องมันเต็มหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูแม่ไอตัว แดงเมื่อกี้นะนี่ลุงแดงก็มาผูกเองมาขยับเองเลยใช่ไหมครับ
ไอ้โหนด หานนรงค์รู้สึกว่าพ่อมันนะไอ้ไข่เลี่ยมมา
อ๋อ
หานนรงค์ ลำยองไข่เลี่ยมปะเนี่ย
อืมเออแต่ลำยองนี่ผมได้ยินมานานแล้วแต่ผมไม่เคยเห็น
เนี่ยลูกลำยอง
ตัวแดงเนี่ยครับ
เออใช่
อืม
อันนี้ลูกกันโดดหลังขาว บ้านนาเดิม ของน้องศักดิ์นะ
โหนดหลังขาวโหนดหลังขาวบ้านนาเดิมของน้องศักดิ์นะ
ของ ศักดิ์เจ้าของบ่อนบ้านนาเดิมอะ
อืมของน้าศักดิ์น้าศักดิ์
ใช่
นี่ก็เป็นแม่ของไอตัวขาวที่อยู่ที่คอกใช่ไหมครับ
ตัวที่อยู่บนบ้านนั่นนะ
อืมตัวที่อยู่ที่บ้านตัวเมื่อกี้นะครับ
ชนะชนะชุมพร
อืมชนะที่ชุมพรมาแล้วลูกกี่ตัวได้แล้ว
ลูก สามตัวแล้ว
สามตัวละ
น้องตัวนั้นเขาขอซื้ออยู่ไม่ขาย
เก็บไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เก็บไว้ก่อน
นี่ นี่ก็จะเป็นวัวสาวๆหน่อยใช่ไหมครับ
มีลูกตัวแล้ว
อืม
ไปเที่ยวหมดลูกอะ
<laughs> ไปอยู่ข้างในนะครับในป่าปาล์มอะไรพวกนู้นนะ
ใช่ไปนู่นเย็นมา
อืม เย็นตอนเย็นถึงจะมานะครับ
อืม
แล้วแม่นี้ครับลุงแดง
ฮะ
แม่นี้ครับ
นั่นแม่มันลูกหน้าชี
แม่มันลูกหน้าชีหน้าหน้าชีของนาเดิมใช่ไหมครับ
เออ ไม่หน้าชีหน้าชี
อ๋อ
ที่อยู่นี่เมื่อก่อนหน้าหน้าชีมันชนะสี่ครั้งอะหน้าบ้านหน้าเดิมอะ
ครับ
พวกพวกลูกหน้าชี
อืมแล้วตัวดำเนี่ยครับ
แดง ไอ้นี่ สายพันธุ์มาจาก เขาหลาง
เขาหลัง
ของจ่าละอ
อืม
ซื้อมา
ครับ ตอนนั้นได้มาราคาเท่าไหร่ได้ครับ
ซื้อแม่งัวมาตัวสามหมื่น
ซื้อแม่วัวมาตัวสามหมื่นอันนี้ก็เป็นลูกลูกติดมาใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ตัวนี้อยู่สวยครับ แต่จะดุดุสักนิดนึงนะเนี่ย
ไม่ไม่ดุ
อืมมีฮึดฮัดฮึดฮัดสักนิดนึง นี่ก็ท้องไฮยีน่าอยู่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ยีน่าทั้งนั้นเนี่ย
อืม ส่วนใหญ่ทำฟาร์มลุงแดงจะใช้เป็นเหมือนพ่อคุมฝูงอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อมาผสม
พอมันมีสัตว์ก็เอามา
อ๋อ
ถ้าไม่มีสัตว์ก็ไม่เอามา
อ๋อก็คือจะไม่ได้ปล่อยแบบว่าอยู่ทั้งวันทั้งคืน
ใช่ไม่ใช่บ่อย ใช่
ถ้ามีสัตว์ก็จะพามา
อันนี้ลูกดาวดัง
อ่าลูกดาวดังครับช่วงนี้ดังสุดๆเหมือนกันนะครับ
ดาวดังของกำนันเท่งอ่ะ
อ่านี่ดาวดังของกำนันเท่ง แล้วก็ลูกลูกชุดที่ลุงแดงปล่อยขายนี่จะเป็นชุดเอ่อรุ่นประมาณไหนครับ
ประอ๋อ ประมาณสองปี
ประมาณสองปีเจาะจมูกใช่ไหมครับ
ใช่จบ
เรทราคาเริ่มต้นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นก็สองหมื่นเนี่ย
สองหมื่นก็ไล่ขึ้นไปแล้วแต่สายเลือดแล้วแต่โครงสร้างหน้าตามัน
ใช่ ใช่ ใช่
ถ้ายังไงก็ขอเบอร์ลุงแดงฝากเบอร์ลุงแดงติดต่อหนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองครับ
สามห้าสี่
สามห้าสี่ครับ
เจ็ดสี่ห้าสาม
เจ็ดสี่ห้าสามนะครับคือลุงแดงแกไม่มี
ใช่
Facebook นะครับแต่ถ้า
ไม่มี
อยากได้ลูกวัวหรืออะไรโทรมาถามลุงแดงก็ได้หรือก็ติดต่อผ่านผมเดี๋ยวผมให้พวกพี่เบิร์ดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โอเคครับ
เด็ก